สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางไปเดินป่าที่เมือง Salobrena นะคะ ก็ชมบรรยากาศการเดินทางนะคะพี่น้อง บรรยากาศสองข้างทางค่ะ อันนี้ก่อนจะถึงเมืองแล้วนะคะ จะเข้าในเมืองแล้วนะคะ Salobrena นะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ริม ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เป็นเมืองเมืองหนึ่งของประเทศสเปนนะคะพี่น้อง แล้วก็มี เนี่ยค่ะ หมู่บ้านบนเนินเขาบนภูเขาบน อะไรสักอย่างหนึ่ง สวยงามมากเลยค่ะ คือมันจะเป็น ทั้งภูเขาเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องนะคะ แต่ว่าที่เราจะไปเดินป่านี่ก็จะเป็น รอบเมืองนะคะพี่น้อง เดินออกจากจุดเริ่มต้นไป อ้อมเมืองนะคะ ริมน้ำริมคลองไปแล้วก็ผ่านอีกเมืองอื่นนะคะ แล้วก็ย้อนกลับเข้ามาถึงเมือง โดยทางเลียบชายฝั่งทะเลนะคะ ก็ ทั้งวันค่ะพี่น้องใช้เวลาเดินทางทั้งวันนะคะ สวยงามนะคะ แต่ว่าไม่โหดเหมือนเส้นทางที่แล้วนะคะ วันที่แล้ววันก่อนเนาะ ก็จะค่อนข้าง อะไรนะ วิบากหน่อยประมาณนั้นนะคะ ไปไม่ถึงเส้นชัยค่ะ ก็เลยเลือกมาเดินทางเรียบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทาง ลาดเอียงนะคะ แต่ไม่ใช่ทางลาดชันเนาะไม่ชันมากนะคะ สามารถเดินเท้าได้สบายๆนะคะ แบบว่าไม่ต้องใช้ไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินปกติค่ะพี่น้อง ก็กำลังเข้าสู่เมืองนะคะ บ้านเมืองเขาสวยงามมากค่ะบ้านเมืองนี้นะคะ มีต้นไม้ ต้นปาล์มค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เขาเรียงปลูกไว้กลางเมือง สวยงามค่ะ เดี๋ยวได้ชมค่ะพี่น้อง นั่งรถผ่านเมืองอยู่ดีๆนะคะพี่น้อง จู่ๆเราก็มาโผล่กลางทุ่งนาได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ นั่นมันไม่ใช่ประเด็นนะคะ เพราะว่าเราจะมาเดินป่าอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ถนนหนทางค่อนข้างจะแคบนะคะ แล้วก็ เราต้องใช้ทางร่วมกับคนเดินเท้าแล้วก็ จักรยานด้วยนะคะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังผ่านป่า เขาเรียกว่าสวนอะไรนะ เหมือนต้นกลิ่นคล้ายๆกระเทียมนะคะ แต่ต้นมันใหญ่ค่ะ ภาษาเยอรมันเรียกว่าเหลานะคะพี่น้อง แล้วก็ทุ่งนาที่เขารื้อไปแล้วนะคะ ก็กำลังจะทำการปลูกใหม่นะคะพี่น้อง หลังจากผ่านพ้นทุ่งนามาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมองเห็นรถบ้านนะคะ ข้างหน้าเนาะ ตรงนี้ก็คือลานจอดรถของพวกเรานะคะ พี่น้อง ก็มาถึงลานจอดรถแล้วนะคะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ